น นี่ครับบรรยากาศ ด้านหน้า ของโรงแรมที่พักนะครับ สวยมาก อันนั้นเป็นต้นคริสต์มาสครับ นี่ต้นคริสต์มาสครับทุกคน สวยจริงๆเลย หาเล่นหิมะครับนี่ เป็นปุยนุ่นเลยครับทุกคน สวย สวยมากๆครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับทุกคน ปั้น ปาดัมปัมปา ก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับดิวก็อยากให้มาเที่ยวกันนะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรที่เปิดโลกเรามากเลยครับทุกคนบางที เราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความสำเร็จในชีวิตนะเขาเรียกว่าให้ความสุขกับตัวเองนะครับ นี่ให้กำลังใจให้ความสุขกับตัวเอง นี่ทุกคนหิมะสวยมาก นี่ วันนี้มันเป็นแบบ มันนุ่ม วันนี้มันนุ่มครับ มันนุ่มแบบนี้เลยทุกคนนี่ เขานุ่มอ่ะวันนี้ อากาศดีมากทุกคนนั่งเทควิวได้เลยเนี่ย นั่ง feel ว้าว ว้าว ขอบคุณแม่ๆนะครับที่ติดตามวันนี้น้องดิวพาเที่ยวนะครับ รอบหน้าดิวจะไปประเทศไหนให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ น้องดิวเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก วันนี้อุณหภูมิน่าจะลดลงอีกนะครับแฟนคลับนี่เห็นไหมหิมะกำลังตก นี่ครับ เนี่ย เย็นแบบฟินๆครับทุกคนด้วยความว่าเสื้อของน้องดิวอ่ะ มันแบบว่าตัวหนาด้วยล่ะครับ นี่ครับ ฮะ <laughs> ทุกคน นี่ทำน้ำแข็งใสก็ได้ อุ้ยน่ารักมากเลยดูดิ นี่ ปั้นเป็นน้ำแข็งใสครับแม่ เดี๋ยวนี้ทำให้แฟนคลับดู นี่ นี่ น่ารักไหม ปั้นเดี๋ยวปั้นก้อนใหญ่ๆ โอ้ นิ่ง ดิ้ง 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 นี่ครับ กินได้เลยนะเนี่ย หิมะกินได้ไหม กินได้ เป็นแบบเหมือนน้ำแข็งอ่ะทุกคน อู้ สนุกครับ อยากมาอยู่ทั้งปีหนึ่ง <laughs> น้องดิวชอบมากเลยทุกคน อากาศฟินเฟอร์ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากแม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับ